วของเล่นเด็กผู้ชา
แทนแท
ย
นแทนแทนเราจะไปรบกันในอวกาศและก็นี่ก็คือนักรบอวกาศหรือหุ่นยนต์นักรบ
เอ้ ย Machine Warrior
Warrior นั่นเอง น่าจะเป็นของที่มาจากเกมในสมัยเราเด็กๆนะ
อันนี้ตัวโกงนี่ผู้ร้าย
ใช่ มีสองทีมก็มีทีมพระเอกกับทีมผู้ร้ายนี่
เอ ออ่ะดูอะไรก่อนดี
ดูทีมพระเอกก่อน
หูยพระเอกอย่างหล่อ
นี่ยังรอไหมนี่ก็คืองอแขนงอขาได้
เอ
เอ้
ยพ้ลาสติกอย่างดีเลยเนาะ
ย แล้วก็พลาสติกอย่างดีทำสีมาอย่างเก๋ เพราะว่ามันเป็นงานของเกี่ยวกับพวกโมเดล
เอ อ หุยน่าเล่นน่ะ
เสร็จปุ๊บมีนี่เลย
เออ
แดง ฟ้าส้ม
มีทั้งหมด 6ตัว
หกตัว
ครบสีเลย
ใช่ ขยับได้ทุกชิ้นส่วน
โอ
และนี่ก็คือทีมของผู้ร้ายก็เก๋ไม่แพ้กัน
้ อะดูผู้ร้าย โอ้โหเท่เหมือนกันนะ
เท่สิ
เออ เขาใช้คำว่าอะไรเก่าเนาะ
นี่
เก่า <laughs> เออ
เก๋านี่ก็ยกแขนยกขาได้เหมือนกัน ก็คืองานตัวนี้นะ เอาไปทำเป็นไอสนามรบอวกาศนะ
อืม เอ
จำลองเป็นโมเดลเนาะ figure เก๋เลยจะบอกว่า
อ โอ้โห น่าเล่นมากๆเลย
เฮ้ย มันเป็นงานที่ไม่ค่อยเจอจริงๆ
เออต้องจัดแล้วล่ะ
เก๋